บ้านใหม่ทำบุญบ้านแล้วก็ รักอะไรที่เป็นสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านนะคะวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณ
ถ่ายทอดสดค่ะ
เอฟ ซีทุกท่านนะคะ
วันนี้เราถ่ายทอดจากกรมประชาสัมพันธ์นะคะมาจากกกค่ะ
ที่มาร่วมงานค่ะแล้วก็
ถ่ายทอดสดจากบ้านลุงพลค่ะ
คนค่ะที่ให้กำลังใจเรามาตลอดแล้วก็
พี่อูค่ะ
สิ่งดีๆนะคะแล้วก็
นักปั้นมือทองค่ะนักปั้นมือทองค่ะเราค่ะนักปั้นมือทองค่ะมากับพระเอกที่
ด้วยค่ะ
ชาไทยน้องชาไทยคุณชาไทย
ปั้นอยู่ ไทยหงส์
คนนะคะ
ผมสอนเดินแบบลุงพลป้าแตน
ขอบคุณที่
เอาเลยค่ะงั้นคุณหนูก็จากกรมประชาสัมพันธ์พูดเลยค่ะ
ให้กำลังใจเรามาตลอดนะคะเอฟ ซีทุกท่านแล้วก็
ครับสวัสดีครับชาวกรมประชาสัมพันธ์นะครับ
ไม่ดังอ๋อค่ะ ก็ อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ ลุงกับป้า ตรงไหนคะเปิดค่ะเสียค่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วครับ
แค่เปิดอยู่
ก็ ฝาก
อ้าวดังป้าไม่ดังเหรอ
ขอบคุณ ทีมงาน ที่จิตลาบนล่างนะครับ พี่อูนะครับ
เราไม่ได้ถ่ายค่ะเราถ่ายทอดสดจากกรมประชาสัมพันธ์ค่ะของเรามีแบบ
แล้วก็ ความสุข
เราถ่ายทอดสดจากกรมประชาสัมพันธ์ค่ะนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
เออไม่เสียงป้าจะไม่ดังคะดังหรือยังคะ
อันนี้มาจากบ้านกกอกนะคะ ของ
ดังแล้วใช่ไหม
บ้านลุงพลค่ะป้าแตนค่ะ
ก็วันนี้
เอ่อ
เขาเรียกว่าทุกครั้งเลยค่ะ
ผู้บารมีค่ะเพราะว่าเป็นคนใจบุญมากค่ะ
ก็ ต้องขอบขอบคุณนะคะขอบคุณเอฟซี
ผู้ มือปั้นมือทองก็
ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องเลยแล้วก็ขอบคุณแขกที่มาร่วมงานในวันนี้
พี่อุเลียแล้วก็
แล้วก็กำลังใจทุกคนที่
ลุงพลร้องไห้เลยนะคะ
ที่ส่งมาให้ป้าแบบจากทางโทรศัพท์บ้างทางเอ่อยูทูบบ้างทางทุกอย่างเลยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณพี่จินตลานะคะขอบคุณมีพี่หญิงลีนะหมอปลาหมอฟ้านะคะพี่อุ๊บค่ะพี่อุ๊บพี่บูม
และทุกๆคน
ไม่เห็นพระเอกเลยค่ะขยับหน้าพระเอกออกมาหน่อยค่ะ
ทุกคนเลยค่ะน้องชาไทยแล้วก็ ทีมทนายโนบิ ทุกคนเลยค่ะที่เข้าเข้ามาในวงจรชีวิตของลุงกับป้า ขอบคุณมากๆค่ะที่ ที่มาร่วมงานบุญป้าวันนี้บุญบุญทำบุญบ้านนะคะก็ ป้าคิดว่าบุญทำบุญวันนี้คือวันดีแล้วก็ในชีวิตของเราสองคนก็จะคือในครอบครัวเราอ่ะเราคิดว่าวันนี้คือวันดีแล้วก็จะเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในวันข้างหน้าต่อๆไปก็ขอบคุณทีมยูทูบเบอร์มากๆนะคะหลังคาบ้านเราเสร็จ ก็ เอฟ ซี ก็คือถ้าเราถ้าเราขอความช่วยเหลืออะไร
ขยับหมวกแม่เจ้าเนี้ยผมมาจะแบบ
เราจะแบบ ช่วยตลอดเลยผ่านยูทูบเบอร์ทุกคนนะทุกทีมเลย เยอะมาก ไหนอยู่ไหนเนี่ย มีนะ มี มีลุงจิมมี่เนาะมีอาริเซมี
หนูนาหนูนาหนุ่มผี
นาใช่ไหมแล้วก็มีแอนเดอร์เนาะแล้วก็มี
หนุ่มผีมีไหมหนุ่มผี โจ
มีลุงไล่ดิลุงจำชื่อแม่น่ะ
ก็เป็นช่องยูทูบยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ
ไล่ที่จำได้
มีช่องน้อยๆคุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ
ลุงจิมมี่ นะครับพี่กัปตันลำซิ่งนะครับพี่เสกนะครับหมอหนุ่มจัดกระดูกนะครับคุณตูมตามนะครับ เอดีสตอรี่นะครับ โซแม่นะครับโซแม่แล้วก็คุณคุณการนะครับ บ่าวหอมสุริยันนะครับบ่าวหอมสุริยันคุณป้าบ่าวหอมสุริยันนะครับ แล้วก็
คุณน้องใหม่คุณป้าสายเปรี้ยวค่ะ
คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะครับแล้วก็ช่องยูทูบเบอร์บางทีก็อาจจะบอกไม่หมดนะครับ พี่ออ ดี ไอ วาย ครับเป็นช่างใหญ่ครับเป็นช่างใหญ่เลยพี่ออ
ช่างใหญ่ช่างใหญ่
ดี ไอ วาย พี่รัชนีนะครับ พี่รัชนีงานงานภาพนะครับ
เอ่อคุณคุยโครงการ
แล้วก็ จินเนิบวันนี้จินเนิบกลับไปทำงานที่บ้านนะครับก็ขอบคุณมากพี่โจสมิธทราเวลนะครับแล้วก็ช่องหนูนาช่อง หมอหนุ่มจัดกระดูกนะครับครับผมจัดให้ฟรีนะครับหมอหนุ่มจัดกระดูกให้ฟรีนะครับถ้าใครปวดก็
ให้ป้าแตน
รักษาได้นะครับและอีกช่องต่างๆที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับช่อง
เป็นองค์เอ่อรอเก้า
นะครับอีสานนะครับ
เป็นองค์รอเก้าครับ
เมื่อคืนนี้ก็อยู่ด้วยกัน
รอเก้า
ช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ
จน จนอ่า
ก๊อกก๊อกนิวก๊อกก๊อกนิวฝากคุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะก๊อกก๊อกนิว
จนอ่าหนังเรื่อง ปาฏิหาริย์พระนาคราชจบนะครับเมื่อคืนก็ดึกตีหนึ่งนะครับประมาณตีหนึ่ง
เอาแค่ผ่านแค่นั้นแหละ
อยู่ด้วยกันเมื่อคืนนะครับ แล้วก็อีกช่อง ยูทูบ ต่างๆนะครับที่เข้ามาในชีวิตของลุงพลป้าแตนนะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับที่มอบสิ่งดีๆนี้ให้กับ
คุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ
ทุกกำลังใจเราจะเก็บไว้นะครับเราเก็บไว้ที่สำคัญนะครับ
ที่ป้าแตนถืออยู่ ที่ป้าแตนถืออยู่นั่นก็คือ
ขอบคุณค่ะ
ช่วยกัน
จากวันนั้นถึงวันนี้นะไม่เคยรู้จักกันนะแต่ข่าวพอวันนี้ได้มารู้สึกมีความสุขมากขอให้ลุงพลป้าแตนเฮงเฮงรวยรวย
ในการ
รวยๆค่ะ
และแฟนคลับทุกคนที่รักลุงพลป้าแตนรวยรวยเฮงเฮงเช่นกันครับ
สาธุ
อย่าลืมเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
หอมเลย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  เหมือนงานแต่งงานเลยนะ
เหมือนงานแต่งงานเลยไหมคะ
ต่อไปคงจะมีลูกสาวเนาะ
ช่วยกันตั้งชื่อเลย
น้องใบบุญค่ะน้องใบบุญ
พี่โอ๊คขาสวยมากเลย
ถ้าไม่ถ้าถ้ามีลูกสาวให้ตั้งชื่อว่าใบบุญดีไหมคะ
ตั้งชื่อ
ตั้งชื่อไว้ก่อนนะให้ชื่อว่าใบบุญนะถ้ามีลูกสาว จากคุณป้าสายเปรี้ยวนะ
เขาเรียกน้องใบบุญ
ใช่น้องใบบุญนะ
มีใครอยาก
ออกมาได้เลย เอาไปแล้ว
ครับ
เราไปเปลี่ยนชุด